หน่วยที่ 5 การสตาร์ทเครื่องยนต์และการขับรถยนต์ ในรายวิชางานขับรถยนต์ สาระการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนนี้ประกอบด้วยการสตาร์ทรถยนต์ที่ถูกต้อง การสตาร์ทรถยนต์ด้วยเกียร์อัตโนมัติ ข้อควรระวังในการสตาร์ทรถ การขับรถยนต์เกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ และก็การสตาร์ทและขับรถยนต์ไฟฟ้า ปัจจุบันการสตาร์ทรถมีการพัฒนาไปถึงการสตาร์ทเพียงปลายนิ้วสัมผัสด้วยปุ่ม Push Start แต่ก็ยังมีรถยนต์อีกเป็นจำนวนมากที่ยังใช้วิธีสตาร์ทด้วยกุญแจอยู่ หลายคนอาจจะมองว่าการสตาร์ทรถเป็นเรื่องง่าย แต่ถ้าทำผิดวิธีบ่อยครั้งอาจจะสร้างความเสียหายแก่รถได้ การสตาร์ทรถที่ถูกวิธีมักจะมีขั้นตอน 3 ขั้นตอนก็คือ X On แล้วก็ Start หรือรถยนต์รุ่นใหม่บางรุ่นอาจสามารถกดปุ่มเพื่อสตาร์ทรถได้เลย ส่วนรถรุ่นใหม่รุ่นไหนยังใช้วิธีสตาร์ทรถด้วยการบิดกุญแจก็ต้องทำให้ถูกวิธีมีดังนี้ 1. ตรวจสอบตำแหน่งเกียร์ให้เช็คอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างหรือไม่สำหรับเกียร์อัตโนมัติให้เข้าเกียร์ที่ตำแหน่ง N หรือ P และควรเหยียบเบรกไว้ด้วย 2. ปิดระบบไฟฟ้าทั้งหมดเช่นแอร์เครื่องเสียงและหากเสียบสายชาร์จโทรศัพท์ควรถอดออกก่อนเพื่อให้แบตเตอรี่มีกำลังไฟเต็มที่ในการจ่ายไปยังมอเตอร์ไฟฟ้าในการสตาร์ทเครื่องยนต์ ซึ่งจะทำให้มอเตอร์สตาร์ทสึกหรอน้อยลงเช่นเดียวกับชิ้นส่วนการทำงานของเครื่องยนต์เนื่องจากการสตาร์ทเครื่องยนต์ครั้งแรกอาจจะต้องทำงานหนักเป็นพิเศษ 3. บิดกุญแจมาที่ตำแหน่ง on พอไฟหน้าปัดขึ้นตรวจสอบระบบต่างๆให้พร้อมก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์ อันนี้สามารถตรวจเช็คได้จากคู่มือรถตามหลักที่ถูกต้องควรให้ไฟเตือนนั้นขึ้นและดับครบก่อนจึงจะสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ 4. บิดกุญแจมาที่ตำแหน่งสตาร์ท ความหมายของตำแหน่งที่ช่องกุญแจ มันก็จะมีอยู่ตำแหน่ง4ตำแหน่งด้วยกันคือตำแหน่งล็อก อันนี้คือตำแหน่งสวิตช์แรกที่เสียบกุญแจเข้าไปซึ่งตำแหน่งคือตำแหน่งเครื่องดับเครื่อง เช่นเดียวกันมันยังสามารถใช้ล็อกพวงมาลัยได้อีกด้วย 2 X นะพอบิดไป X ก็เป็นตำแหน่งที่สามารถใช้ระบบไฟฟ้าบางส่วนของรถยนต์ได้เช่นแอร์เครื่องเสียงโดยที่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์แต่ไม่ควรทำบ่อยครั้งเพราะแบตเตอรี่อาจจะหมดได้อาจจะทำให้เครื่องเสื่อมสภาพไวกว่าปกติ หรือถ้าใช้นานอาจสตาร์ทไม่ติด ตำแหน่งที่ 3 ก็ตำแหน่ง on ตำแหน่งที่ไฟฟ้าถูกจ่ายพร้อมสตาร์ทคล้ายกับ X แต่เมื่อบิดมาตำแหน่งนี้ ระบบจะทำการสตาร์ทพร้อมทำงานในส่วนมาตรวัดต่างๆโดยไฟเตือนต่างๆจะทำงานเพื่อแสดงสถานะความพร้อมใช้งาน 4. ตำแหน่งสตาร์ทเป็นตำแหน่งสุดท้ายเมื่อบิดกุญแจไฟฟ้าจะจ่ายไฟฟ้าไปยังชุดมอเตอร์สตาร์ทเพื่อถีบ flywheel หรือล้อช่วยแรงที่ติดอยู่กับเครื่องยนต์ เพื่อเริ่มต้นการทำงานและจะกลับมาที่ตำแหน่งออกเอง หลังจากทำงานแล้วหากในการสตาร์ทไปบิดตำแหน่งนี้ อีกครั้ง หลังเครื่องยนต์ทำงานจะทำให้ฟันเฟืองของมอเตอร์สตาร์ทเสียหายได้ การสตาร์ทรถยนต์เกียร์อัตโนมัติ 1 เมื่อเข้านั่งประจำที่คนขับแล้วใช้เท้าเหยียบเบรกให้ไปให้สุดระบบจะล็อกล้อหลังให้ทันที 2 ตำแหน่งเกียร์ที่รถเกียร์อัตโนมัติจะสตาร์ทติดมีอยู่ 2 ตำแหน่งคือตำแหน่ง P และตำแหน่ง N ส่วนตำแหน่งอื่นไม่สามารถสตาร์ทติดได้แต่ถ้าสตาร์ทติดในตำแหน่งที่ไม่ใช่ P กับ N ถือว่ารถผิดปกติ ต้องเรียกช่างมาตรวจสอบ ดังนั้นถ้าสตาร์ทรถออกได้ให้ดันเกียร์มาที่ตำแหน่ง N หรือ P เท่านั้น ถ้าให้ดีที่สุดควรจะดึงมาตำแหน่ง N เพื่อที่จะออกตัวรถจะได้ดันเกียร์มาที่ตำแหน่ง D ซึ่งเป็นโหมดขับขี่ แต่ถ้าสตาร์ทที่ตำแหน่ง P อาจเกิดข้อผิดพลาดในการออกตัว ด้วยการดันเกียร์มาที่ตำแหน่ง R ซึ่งเป็นเกียร์ถอยหลังและเกิดการเกิดอุบัติเหตุของรถออโต้ส่วนใหญ่ก็มักจะมาจากการใช้เกียร์ถอยหลังโดยไม่ตั้งใจ 3. ทุกครั้งที่เอามือมาจับคันเกียร์ขาขวาจะต้องเหยียบเบรกไว้เสมอเพื่อความปลอดภัยซึ่งคันเกียร์ต่างๆจะยกตำแหน่งได้เมื่อบิดกุญแจสตาร์ทรถแล้วเท่านั้น 4. เมื่อสตาร์ทรถควรสตาร์ทไม่เกิน 5 นาทีและอย่าเปิดแอร์ทิ้งไว้เมื่อเครื่องยนต์ติดค่อยเปิดแอร์ทีหลังวิธีนี้จะช่วยรักษาแบตเตอรี่ให้มีอายุใช้งานได้นาน 5. เมื่อสตาร์ทติดแล้วให้เช็คหน้าจอในจุดเตือนต่างๆของเครื่องยนต์ว่าจะต้องไม่มีหลอดไฟสีแดงขึ้น สีแดงจะต้องดับหมดยกเว้นดวงเดียวที่จะแดงก็คือเบรกมือ 6. ควรเอาเบรกมือลงก่อนทุกครั้งบางคนออกรถทั้งๆที่ยังไม่ได้เอาเบรกมือ บางทีลืมนะ ถ้าลืมเอาลงแล้วจะกินน้ำมันดังนั้นก่อนออกรถตรวจเช็คให้ดีที่สำคัญอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนขับเคลื่อนตัวรถ การขับรถเกียร์ธรรมดา นะการขับรถเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์อัตโนมัติไม่แตกต่างกัน แม้ว่าจะมีรายละเอียดหนึ่งขั้นตอนการเช็ครถก่อนขับปรับไฟเลี้ยวอย่างเหมาะสมวิธีการเปลี่ยนเลน สถานการณ์ที่ต้องใช้ปัดน้ำฝนและไฟหน้าตำแหน่งการวางมือบนพวงมาลัย เรียนรู้วิธีการควบคุมรถ สตาร์ทรถเกียร์ธรรมดาจะยากกว่าสตาร์ทรถเกียร์อัตโนมัตินะครับหรือเกียร์ออโต้ จำเป็นต้องฝึกมากกว่าด้วย แล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ก็คือ 1 เริ่มด้วยการเหยียบคลัตช์ นะ สองหลังจากที่สตาร์ทรถแล้วให้เหยียบเบรกไว้และปลดเบรกมือ 3 ถ้าจะเดินหน้าก็เลื่อนคันเกียร์ไปที่เกียร์ 1 หากจะถอยหลังก็ไปที่เกียร์ R ขณะที่ค่อยๆปล่อยคลัตช์ก็ค่อยๆปล่อยเหยียบคันเร่งไปพร้อมกันด้วย จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์เร่งขึ้นและอาจจะได้ยินหรือรู้สึกถึงคลัตช์ที่กำลังทำหน้าที่เชื่อมต่อ หากรถเคลื่อนไปได้โดยไม่หน่วงแสดงว่าทำได้ถูกต้องแล้วสามารถสตาร์ทเครื่องและสอบผ่านเกียร์หนึ่งได้แล้ว 4. การเปลี่ยนคลัตช์การเปลี่ยนเกียร์ตามความเร็วที่ต้องการสามารถเลื่อนไปเกียร์อื่นๆสูงขึ้นไปตามลำดับ นะแบบเดียวกับที่ ต่อเลื่อนจากเกียร์ว่างไปเข้าเกียร์หนึ่ง เลื่อนเกียร์สูงขึ้นเรื่อยๆเพื่อเพิ่มความเร็วรถแต่ละคันจะมีช่วงความเร็วของแต่ละเกียร์อยู่แต่บางคนอาจจะสอนว่า ให้เลื่อนเกียร์ตอนที่เครื่องยนต์ถึงรอบที่กำหนดโดยใช้การฟังเสียงก็ได้โดยการตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนเกียร์เมื่อไหร่ 6ให้เบรกอย่างถูกวิธีคือเหยียบคลัตช์และเข้าเกียร์ว่างในขณะที่รถเบรก การเข้าเกียร์ว่างเอาไว้จะเป็นการทำให้เครื่องยนต์ไม่ไปจับกับเกียร์ นะและช่วยลดแรงเคลื่อนของรถขณะที่กำลังเหยียบเบรกเพื่อช่วยชะลอความเร็ว ซึ่งจะสามารถประหยัดเชื้อเพลิง และถนอมอายุการใช้เบรกได้ 7จอดรถหลังจากที่หาจุดจอดรถเข้าที่ได้แล้วควรจะเรียนรู้วิธีการจอดรถเกียร์ธรรมดาถูกขั้นตอนตามลำดับดังนี้ เข้าเกียร์อะไรไว้ก็ได้นะซึ่งส่วนใหญ่มักจะใช้เกียร์ถอยหรือเกียร์1หากเข้าเกียร์ว่างไว้รถอาจจะเคลื่อนได้หรือจะใช้วิธีดึงเบรกมือก็ได้ แล้วก็ดึงกุญแจออกจากช่องสตาร์ท การขับรถเกียร์อัตโนมัติ1สตาร์ทรถนะปลดเบรกมือเหยียบเบรก เสียบกุญแจและบิดเพื่อสตาร์ท2เข้าเกียร์วิธีการการขับเกียร์ออโต้หรือเกียร์อัตโนมัติเนี่ยจะเริ่มจากเกียร์ D หรือ R ก็ขึ้นอยู่กับจอดรถไว้ในตำแหน่งใด หากจะออกตัวไปข้างหน้าก็เข้าเกียร์ D หากเลื่อนถอยหลังก่อนเช่นกรณีที่รถจอดอยู่โดยหันท้ายออกก็เข้าเกียร์ R เวลาถอยรถมองกระจกหลังให้ดีจากนั้นเอื้อมแขนซ้ายไปวางบนพนักพิง ไหล่ของเบาะข้างคนขับเพื่อจะได้เอี้ยวซ้ายไปมองได้ด้านหลังได้ด้วย นะ3ก็ค่อยปล่อยเท้าออกจากเบรกเพื่อให้มันเคลื่อนไปช้าๆโดยค่อยๆแตะคันเร่งเพื่อเร่งความเร็วทีละนิด 4เร่งความเร็วควรเร่งความเร็วให้สูงตามที่กำหนดในพื้นที่นั้นๆหากอยู่บนถนนใหญ่ก็อย่าขับช้าเกินไป แต่อย่าขับเร็วเกินที่กำหนดดูตามสภาพจราจรเป็นหลัก 5บังคับพวงมาลัยให้ดีเทคนิคการหมุนพวงมาลัยทั้งจังหวะเลี้ยวหรือขับทางตรงจะช่วยให้ขับรถได้นุ่มนวลและหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุได้มากกว่า 6รู้การทำงานของเบรกคุณสาว่าเบรกมีอัตราความเร็วก่อนรถจะหยุดนิ่งช้าหรือเร็วอย่างไรเวลาที่ขับรถด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน 7ให้สัญญาณตามความเหมาะสมจำไว้ว่ารถที่ตามหลังมาไม่สามารถทราบได้ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือขวา 8เปิดไฟหน้าไฟหน้าจะช่วยให้มองถนนชัดเจนและป้องกันอุบัติเหตุควรเปิดทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่มืดฝนตกหรือมีหมอก 9เปิดที่ปัดน้ำฝน ควรเข้าใจการทำงานที่ปัดน้ำฝนก่อนที่จะขับรถในเวลาฝนตกซึ่งสามารถปรับความเร็วได้ขึ้นอยู่กับว่าฝนตกหนักปริมาณเท่าไหร่ 10เปลี่ยนเลนนะเวลาเปลี่ยนเลนเนี่ยพยายามทำให้ถูกวิธีและขั้นตอนซึ่งอาจใช้เทคนิค SMOG เข้ามาช่วย คือ S คือ Signal ให้สัญญาณไฟเลี้ยวบอกคันอื่น M Mirror มองกระจกข้างว่ามีคันอื่นชิดขึ้นมาหรือไม่ Over the shoulder หันไปมองข้างหัวไหล่เพื่อความแน่นอน G ไปได้ Go การขับรถเกียร์อัตโนมัติ 1จอดรถอย่างถูกวิธีเมื่อถึงที่หมายแล้ว หาที่จอดรถเหมาะสมเข้าเกียร์ P ดับเครื่องดึงเบรกมืออย่าลืมปิดไฟหน้าล็อกรถให้เรียบร้อยป้องกันโจรลงจากรถแล้วดูให้มั่นใจทีว่าจอดได้ตรง นะก็เรียบร้อยสำหรับเรื่องของการ ขับรถเกียร์อัตโนมัติ นี้มาดูการสตาร์ทและขับรถยนต์ไฟฟ้า นะ ก็จะเหมือนกับรถยนต์ทั่วๆไปนะจะมีข้อแตกต่างบ้างแล้วแต่รถแล้วแต่ยี่ห้อ ก็จบหน่วยที่ 5 เกี่ยวกับเรื่องการสตาร์ทเครื่องยนต์และการขับรถยนต์นะก็เราดูว่าวิธีการขับรถธรรมดาขับเกียร์ธรรมดาทำไง ขับรถเกียร์ออโต้หรือเกียร์อัตโนมัติเป็นอย่างไรการขับรถไฟฟ้าซึ่งก็จะเหมือนกับรถธรรมดานั่นแหละนะครับ ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย ก็เดี๋ยวฝึกปฏิบัติด้วยนะทำแบบฝึกหัดท้ายบทแล้วก็มีใบงานสำหรับฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องของการสตาร์ทเครื่องยนต์และการขับรถยนต์นะครับจบหน่วยที่ 5 ไปนี้นะครับสวัสดีครับ